ฝ่าวิกฤตภัยแล้งแน่นอนว่าการบริหารจัดการน้ำนั้นเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการชลประทานที่มีการนำท่อมาใช้ในการส่งน้ำนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวคิดดีๆ ของชาวบ้านคำไฮที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โครงการชลประทานระบบท่อนั้นเป็นโครงการที่ทำให้ชาวบ้านคำไฮ ตำบลธาตุน้อย อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี นำมาใช้แก้ปัญหาภัยแล้ง จนกลายเป็นหมู่บ้านนำร่องไปแล้วนะคะสำหรับการแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่ได้ผลอย่างจริงจัง นายประดิษฐ์บุญธรรมผู้ใหญ่บ้านบ้านคำไฮ ซึ่งเป็นผู้บุกเบิก ให้เกษตรกรหันมาใช้น้ำแบบชลประทานระบบท่อเล่าว่าโครงการชลประทานระบบท่อนั้นมี 7 กลุ่มในการบริหารจัดการทำในรูปแบบของคณะกรรมการค่ะ ได้นำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ 8 เครื่อง ต่อท่อ PVC ไปยังพื้นที่การเกษตร ซึ่งแต่ละกลุ่มเขาจะมีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลเปิดปิดน้ำ โดยผันน้ำจากแม่น้ำชีขึ้นมาใช้ในการเกษตร ซึ่งโครงการนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2555 และเป็นโครงการที่สนองนโยบายของรัฐบาล ในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดหนองคายนะครับสถาน